คุณฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่หรือยังครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอก ตอนนี้มีบริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงฟรี โดยสามารถติดต่อขอรับได้ที่โรงพยาบาลของรัฐ และสถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการใกล้บ้านครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปชมบรรยากาศการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ของศูนย์สาธิตบริการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เจ็ด จังหวัดขอนแก่น ตามผมไปดูข้างในเลยครับ ครับและตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เจ็ด จังหวัดขอนแก่นนะครับอยากจะเรียนถามท่านสักนิดนึงนะครับว่าวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นั้นสำคัญอย่างไร และกลุ่มใดบ้างที่จะต้องรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่สำหรับปีนี้ครับ
ครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี้มีความสำคัญมากนะครับ เพราะจะช่วยลดการติดเชื้อลดความรุนแรงแม้แม้ว่ายังอาจจะติดได้บ้าง แต่ก็ช่วยลดความรุนแรงทำให้ลดการเสียชีวิตนะครับ ลดอาการรุนแรงที่ต้องนอนพักโรงพยาบาลต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชิญชวนนะครับให้มาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีละหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าภูมิเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราจะฉีดให้หลักๆเนี่ยในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับ เพราะบุคลากรกลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยนะครับ อันนี้คือประชาชนกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายซึ่งมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็มีหญิงตั้งครรภ์นะครับ ตั้งแต่อายุครรภ์สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป อันที่สองคือเด็กอายุหก เดือนถึงสองปีทุกคนนะครับ และกลุ่มที่สามคือผู้ที่มีโรคเรื้อรังนะครับ เช่นปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ หรือ ซี โอ พี ดี นะครับ หอบหืดนะครับ โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง หรือที่เราเรียกว่าสโตรกนะครับ ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระยะที่ได้รับเคมีบำบัดนะครับ และผู้ป่วยเบาหวานนะครับ กลุ่มถัดไปคือผู้สูงอายุครับที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมียนะครับ ที่หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ คือผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีโรคอ้วนนะครับ คือมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม แล้วกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้ที่พิการทางสมองช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะครับ อันนี้คือประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยงนะครับ ที่สมควรที่จะต้องฉีดทุกปีนะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าควรที่จะต้องฉีดทุกปีนะครับ และกลุ่มสุดท้ายที่ปีนี้เนี่ยเราเพิ่มความห่วงใยนะครับในเรื่องของโครงการราชทัณฑ์ปันสุขนะครับ คือกลุ่มผู้ต้องขังในเรือนจำนะครับ อันนี้เนี่ยจะมีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับให้